ไปดูเหตุการณ์สุดอุกอาจที่จังหวัดชลบุรีครับเด็กอายุเพียงแค่ สิบสี่ ปีถูกอุ้มฆ่า
ครับ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าเด็กคนนี้ไปขโมยทองไปขโมยเงินแล้วก็ไม่ยอมชี้จุดที่เอาทองไปฝังสุดท้ายถูกกระทืบจนตายนะครับ
อืม
และนี่ก็คือสภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบศพนะครับน้องอายุเพียงแค่
ครับ
สิบสี่ ปีนอนเสียชีวิตอยู่ภายในโรงจอดรถที่บ้านหลังหนึ่งครับที่บางละมุงชลบุรีมีร่องรอยเขียวช้ำตามเนื้อตามตัวแล้วก็ไปเจอร่องรอยถูกรัดด้วยเชือกที่ข้อมือทั้งสองข้างนะครับ เป็นจ้ำเป็นจ้ำเลยนะครับคุณผู้ชม
ครับ
คาดว่าถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนัก ตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับตอนที่ไปเจอศพ คุยกับน้าของเด็กผู้ชายคนนี้ครับคุณน้าเนี่ยพาทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยเนี่ยไปชี้ให้ดูจุดนี้เอาจริงๆเนี่ยเป็นบ้านของคุณพ่อน้องที่ตายนะครับแต่ว่าถูกปล่อยให้รกร้างมานานห่างจากจุดพบศพประมาณหนึ่งร้อยเมตรคือจุดที่ถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็เล่าให้ฟังว่าหลานถูกกลุ่มคนร้ายทำร้ายครับแล้วก็อ้างว่าหลานเนี่ยไปขโมยทองมาหนึ่งบาทแล้วก็เงินสด สามพัน เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสองของวันที่สิบเจ็ดกันยายนครับมากันสี่คนนะฝั่งที่ก่อเหตุ ล้อมหลานอยู่เลยคุณน้าบอกทั้งหมดเนี่ยขู่หลานบอกว่าต้องเอาทองมาคืนเอาเงินมาคืนบางช่วงบางตอนเนี่ยเอามือตบให้หลานสารภาพน้าบอกเห็นท่าไม่ดีครับจะเข้าไปห้ามแล้วก็ขู่ว่าถ้าทำแบบนี้เดี๋ยวจะแจ้งให้ตำรวจมาจับ
ครับ อืม
แต่ถ้าเด็กขโมยของจริงทำไมถึงไม่ส่งหาตำรวจล่ะให้ตำรวจเขาสืบสวนกันต่อฝั่งคนก่อเหตุก็พูดสวนกลับมาบอกว่าถ้าส่งตำรวจสุดท้ายก็ถูกส่งต่อไปสถานพินิจไม่ช้าไม่นานมันก็กลับออกมา
เออ
ตอนนั้นครับน้าบอกว่าหลานเนี่ยอยู่ในอาการที่นิ่งเงียบไม่พูดจาตอบโต้อะไรก่อนที่กลุ่มคนร้ายจะอุ้มหลานขึ้นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแล้วก็พาออกจากจุดที่มีการทำร้ายร่างกายโดยอ้างบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาทองที่ซ่อนไว้เพื่อเค้นหาความจริงกันต่อแต่ว่าหลานก็ไม่ยอมพูดนะฮะ
ครับ อืม
ถูกซ้อมจนน่วมเลยมาทราบอีกทีคือหลานตายแล้วครับ
อยู่ไหนเขาจะเอาทอง ทองอยู่ไหนเขาก็กระทืบอ่ากระทืบทองอยู่ไหนเขาไม่พูดก็ลากกันไปลากกันมาอย่างนั้นทำไมไม่แจ้งความเอาส่งตำรวจไป เอาส่งตำรวจไปเขาก็ไม่กลัวเขาบอกส่งไปเยาวชนตำรวจยังไม่จับ อืมกฎหมายเยาวชนตำรวจจับไม่ได้เขาบอกเดี๋ยวเขาจัดการกันเอง
ล่าสุดครับทีมข่าวของเรามีข้อมูลใหม่นะฮะเพราะว่าไปคุยกับเพื่อนสนิทของผู้เสียชีวิตอายุแค่ สิบสาม ปีน้องคนนี้นะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเพื่อนที่เสียชีวิตถูกทำร้ายถึงสองรอบครับในวันที่ สิบหก กันยายนตอน ห้าโมงเย็นมีชายคนหนึ่งชื่อว่าในเพศอายุ ห้าสิบ ปีมาพร้อมกับเมียขี่มอเตอร์ไซค์มาหาน้องครับแล้วก็ปรีเข้าไปทำร้ายผู้ตายด้วยกันเตะไปสองครั้งแล้วก็เค้นบอกให้คืนทองมาแต่ผู้ตายเนี่ยไม่ได้ตอบโต้อะไรเอาแต่ร้องไห้ยิ่งทำให้ในเพศเนี่ยโมโหขึ้นถึงขั้นถอดรองเท้าคอมแบทที่มันหนักๆอ่ะ
ครับ
เอามาตบหน้าน้องอย่างแรงนะฮะแล้วก็พาน้องขึ้นซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไป เพื่อนบอกว่านั่นคือภาพสุดท้ายที่ได้เห็นได้เจอกับผู้ตายนะครับ ตอนนั้นจำได้ว่าผู้ตายเนี่ยหันมามองด้วยสีหน้าโศกเศร้าและร้องไห้ตลอดเวลา ก่อนจะมาทราบข่าวว่าเพื่อนเสียชีวิตนะฮะ ซึ่งจากคำบอกเล่าของเพื่อนเนี่ยพบว่าผู้ตายเนี่ยขโมยทองจริงนะ แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับว่าไอ้ทองที่เอาไปเนี่ยอยู่ไหน แล้วกลุ่มคนร้ายได้ทองกลับไปแล้วหรือไม่อย่างไรครับ
แล้วใส่ตอนที่ที่ตาคนชื่อเพศมาครั้งแรกเลยอะเขาทำอะไรน้องอ่ะ
เขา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 เข้าไปเตะในห้องผมแล้วเขาก็ตบมาในห้องผมเลย คือเขาก็เขียดเอาไอ้เขียดจากบ้านผมอะมาบ้านเขาแล้วเขาก็ใส่คอมแบทเตะมันเลย
อืม
แล้วข้างคาวบอย
แล้วก็เอาถอดคอมแบทตบหน้าด้วย
ใช่
อืม แล้วหลังจากนั้นก็อันนี้คือรอบแรกคือทำทั้งหมดกี่รอบ
ใช่
ในซอยรีสอร์ท
สองรอบ
รีสอร์ท
รอบแรกกี่โมง
ห้าโมง
แล้วตอนรอบที่สองล่ะ
น่าจะตีสองนะครับ
คือถ้าเป็นไปตามที่คุณน้าแล้วก็เพื่อนเล่าให้ฟังคนก่อเหตุนี่โหดมากๆนะ
อืม ครับ
ใจร้ายมากเลยนะครับถึงที่สุดแล้วครับผู้กำกับสภ.ห้วยใหญ่ครับออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่ามีการจับตัวฝั่งคนที่ก่อเหตุได้แล้วสามคนครับ
อืม
ในพีทอายุยี่สิบเอ็ดในนัทอายุยี่สิบหกแล้วก็ในแป๊บอายุยี่สิบสองนะครับ พร้อมกับของกลางเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันที่พาน้องออกจากจุดที่มีการทำร้ายร่างกายไปคันนี้
ครับ อืม
มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยนะคุณผู้ชม
เออ
แล้วก็ไปเจอเชือกครับที่ใช้ในการก่อเหตุมัดข้อมือของน้อง
ครับ
เป็นเชือกไนล่อนยาวสามเมตรหนึ่งเส้น แล้วก็ไปค้นเจออุปกรณ์ในการเสพไอซ์อยู่ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ ส่วนที่ยังหลบหนีเนี่ยก็คือนายยุทธอายุยี่สิบสามปีนะครับ เบื้องต้นทั้งหมดสามคนที่คุมตัวมาได้ให้การภาคเศษคือเขา แบ่งรับแบ่งสู้เขาบอกว่าก่อเหตุจริงแต่ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ตาย
ครับ อืม
คือต้องการจะเค้นเพื่อเอาทองคืนเท่านั้นแล้วน้องอายุสิบสี่ปีคนที่ตายเนี่ยยอมรับกับพวกเขาว่าเป็นคนขโมยของไปแต่ไม่ยอมพาไปจุดที่ซ่อนทอง
เออ
โมโหฮะ
ครับ
คือยอมรับว่าขโมยแต่ไม่ยอมพาไปเอาทองคืนโมโหก็เลยก่อเหตุแต่บอกไม่ได้เจตนาจะฆ่านะฮะทั้งหมดก็โดนตั้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
อืม
ส่วนอีกหนึ่งคนครับในเพศอายุห้าสิบปีที่เมื่อกี้เพื่อนสนิทน้องคนตายเล่าให้ฟังว่าก็เคยมาทำร้ายร่างกายเมื่อช่วงวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมา
อืม ครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวคงต้องขยายผลเชิญมาสอบปากคำว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ล่าสุดหรือไม่นะฮะ
ครับ ช่วงนี้ข่าวคราวเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนเยอะเหลือเกินนะฮะ
ครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้